สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโบ๊ทนะครับ กับช่องโบ๊ทเองนะครับ วันนี้มีฟีเจอร์ใหม่จาก IG มาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Reel นะครับผม เพิ่งอัปเดตไปเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อคืนวานนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับอะไร เป็นฟีเจอร์อะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ไป โอเคนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็เข้ามาที่ใน IG ของ เราเลยนะครับผมพออัปเดตใหม่แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีไอคอนใหม่อยู่ด้านล่างนะครับผมเป็นรูป สามเหลี่ยมแล้วก็มีเหมือนเป็นเสลดหนังนะครับผมตัวนี้ นั่นก็คือ ส่วนที่เป็น Reel นะครับ คือ มาดูส่วนของวิธีการใช้งานกันก่อนเนาะวิธีการดูก็คือ เราก็ ปัดขึ้น นะครับเพื่อดูแล้วก็ปัดลงเพื่อย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ Reel เนี่ยเหมือนเป็นคลิปสั้นนะครับคล้ายๆกับ TikTok เลยนะฮะคล้ายๆกับ TikTok เลย เป็นคลิปประมาณ30วินะครับ ในส่วนของฝั่งคนดูเราก็สามารถดูได้เรื่อยๆนะครับปัดขึ้นดูนะครับ ชอบคลิปไหนเราก็กดไลค์นะครับกดหัวใจ นะครับกดหัวใจนะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็สามารถแชร์มาที่สตอรี่เราหรือไปแชร์ที่ ส่งให้เพื่อนเราก็ได้นะครับหรือจะคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เราก็สามารถเซฟวิดีโอนะครับหรือ Copy Link เพื่อเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆ ที่ เราอยากเอาคลิปนี้ให้เขาดูได้นะครับนี่ก็เป็นส่วนของฟังก์ชันการใช้งานการดูทั่วไปเนาะ ส่วนคนที่อยากทำคลิปลงใน Reel นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมลักษณะคล้ายๆ TikTok เลยนะครับเรา ไปกดที่กล้องสี่เหลี่ยมด้านกล้องเราไปกดที่กล้องด้านขวาบนตรงนี้นะครับกล้องตัวนี้ มันก็จะโชว์ หน้ากล้องขึ้นมานะครับ โอเคสามารถสลับกล้องได้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเคแนะนำอุปกรณ์ก่อนก็คือ ตรงด้านซ้ายเห็นไหมครับก็จะมีตัวเวลานะครับผมสามารถเปลี่ยนได้ว่าเราจะทำวิดีโอ กี่วินาทีนะครับ15วิหรือ30วินะครับ แล้วสามารถเลือกเพลงได้นะครับผมกดที่เพลงนะฮะ แล้วก็เลือกเพลงที่ต้องการจะทำการเต้นหรือเอามาใส่ในคลิปเราก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัว เร่งความเร็วคลิปหรือ slow ความเร็วคลิปเรานะครับมันก็จะมี 1x 2x 3x 4x นะครับก็จะเป็นเร่งความเร็วเนาะส่วน 0.5 .3 จะเป็น slow motion ครับ ถัดไปก็จะเป็น ตัว ฟิลเตอร์เอฟเฟกต่างๆนะครับผม ฟิลเตอร์เอฟเฟกต่างๆนะจะเห็นด้านล่างโผล่ขึ้นมาเห็นปะเห็นไหม เราก็สามารถเลือกเอามาใช้ได้นะครับผม นี่เป็นอย่างนี้ ครับ สามารถเร่งได้ เพิ่มได้ ซึ่งมีฟิลเตอร์มีเอฟเฟกต์ให้เล่นเยอะไปหมดเลยนะครับผม ก็ลองไปใช้ไปเล่นดูนะครับ อันนี้เปลี่ยนสี นะครับมีกระให้ด้วยโอเค ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวเอฟเฟกต์เนาะ ส่วน Touch Up เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ มันสามารถเร่งได้นะ จาก ถ้าเรากด นะครับกดค้างไว้แล้วเราเร่งขึ้นเร่งลงนะครับ เราสามารถปรับมันได้มา Touch Up นะครับ Touch Up นี่ไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ยังไง ส่วนตัวนาฬิกา ด้านนี้นะครับ จะเป็นการนับถอยหลังเพื่อทำการอัดคลิป นะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่า นับเคาน์ดาวน์กี่วินะครับมี3วิกับ10วิแล้วจะอัด คลิป ที่เราเคาน์ดาวน์เนี่ย นานเท่าไหร่นะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ ตั้งแต่0ถึง30วิเลยนะครับแล้วก็ set time แล้วก็กด record นะครับมันก็จะนับถอยหลังให้เรานะครับ แล้วก็นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในฟีเจอร์ของ Reel นะครับผมเราลองมาดู setting กันบ้างมีอะไรบ้างนะครับ setting นะครับของ Reel ก็จะมี จะเซฟ ตัววิดีโอที่เราทำไว้ในเครื่องหรือเปล่านะครับเราก็สามารถกำหนดได้เนาะ ก็มีเท่านี้นะครับ โอเคส่วนนี้ก็จะเป็น left hand side right hand side นี่ก็จะเป็นการ กลับด้านอุปกรณ์นะครับผมจากด้านซ้ายมาอยู่ด้านขวาด้านขวามาอยู่ด้านซ้ายเนาะ ประมาณนี้ นะครับผม ก็ อันนี้เราก็แนะนำอุปกรณ์ในการที่จะทำการอัดคลิปทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัดคลิปกันว่า ทำยังไงได้บ้างนะครับและเป็นยังไงบ้างนะครับตัดต่อยังไงตัดแต่งยังไงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้รวดเดียวหมดเลยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเควิธีการอัดก็ง่ายๆนะครับผมเราก็จะกด ตรงที่เป็นสเลทหนังที่มันมีรูปสามเหลี่ยมเพลย์ตรงนี้นะครับกดไปทีนึง มันก็จะทำการอัดนะครับ ธรรมดานะครับเวลาก็จะรันขึ้นมานะครับแถบสีชมพูก็จะเป็นเวลาที่ อัดไปนะฮะกดอีกทีก็จะเป็นการ stop นะครับ เราก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับว่า ช่วงแรกที่เราอัดเนี่ยเราจะแก้ไขมันไหมนะครับ มันก็จะมีลบทิ้ง กับ trim ออกนะครับผม ถ้าเรากด trim นะครับ มันก็จะมีภาพมาให้ดู เราก็สามารถเลื่อนได้ว่าเราจะตัดตรงไหนออกนะครับ โอเค อันนี้ปึ๊บ ตรงท้ายเราย่นมาครึ่งนึง สมมุติ อันนี้เรา trim นะครับ กด trim ด้านขวาบนก็เรียบร้อยนะฮะ มันก็จะ trim คลิปให้กดด้านนะครับ จากนั้นถ้าเราจะ ใส่ เสียงนะครับ ไปกดที่เสียงนะครับผม แล้วก็ เลือกเพลงที่ เราอยากเอามาใส่นะครับ แล้วก็เลือกเพลงที่เราอยากเอามาใส่นะครับผม ผมอยากได้เพลง มีไหมเนาะ Leave the Door Open ของ Bruno Mars
What you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap.
โอเค อันนี้แอดเพลงเข้ามาแล้วนะครับ แล้วเรากด อัดอีกทีนึง โอเคนะครับ เราก็
Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. In a row.
โอเค
I look too good. Look too good to be alone.
เราก็ เลือกเพลงนะครับ กดด้านเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาอัด แบบ เร่งความเร็วดูนะครับผม วิธีการอัดคือเราก็เลือกความเร็วที่เราอยากเร่งนะครับ อย่างเช่นเป็น 4x นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม กดอัดธรรมดานะครับ แต่ความเร็วในการอัดมันจะปกติ ก่อนนะครับผม แล้วจากนั้นพอเสร็จแล้วมันก็จะเร่งให้เรานะครับผม อย่างเช่นผมกดอัดปั๊บ 4x นะครับ ผมก็บวก1
I look too
เสียงเพลงก็จะสโลว์ไปด้วยนะครับ
good.
แล้วก็กด stop โอเค จากนั้นเราไปดูคลิปนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
I look too good. Look too good to be. I look too good. Look too good to be. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. In a row. Don't say that. I look too good. Look too good.
โอเค มานี้นะครับ เพลงก็จะถูกใส่เข้าไป ในคลิปของเรานะครับผม เอฟเฟกต์ก็เช่นกัน เดี๋ยวดูนับถอยหลังบ้าง นะครับ อันนี้มันก็จะอัดต่อจากที่เราอัดไว้เมื่อกี้นะครับ เริ่มที่ 10.3 วินะครับผม เดี๋ยวเราจะลอง ให้มันเคาน์ดาวน์ดูนะครับ กด Set Timer นะครับ พอเรากด แต่มันยังไม่เริ่มอัดนะครับ มันจะเริ่มอัดก็ต่อเมื่อ เรากดอัดนะครับผม ปึ๊บ 3 2 1 ไป ย่อย่อ ประมาณนี้นะครับ กด stop โอเคนะครับ จากนั้นมันจะมีเมนูเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ เป็นการ alignment นะฮะ เดี๋ยวลอง จับดูมันทำไงได้บ้าง ฟังก์ชัน align จะช่วยให้เรา อัดคลิปได้ตำแหน่งเดียวกับก่อนหน้านี้ นะครับ อัดคลิปได้ตำแหน่งเดียวก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือพอเรากด align ใช่ไหม มันก็จะเห็นว่า ภาพสุดท้ายตอนที่เรา stop อ่ะ มันอยู่ที่ไหน นะครับ ถ้าเราอยากอัดต่อในตำแหน่งเดียวกัน เราอยากอัดต่อในตำแหน่งเดียวกัน เราก็เอามาทาบเลย ให้แบบหน้าเราอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ ทำการอัดต่อได้เลยนะครับ มันจะได้ เขาเรียกอะไรนะ ต่อเนื่องกัน ประมาณนี้ กดปั๊บ
Dancing in the east wing and the west wing of this mansion. What's happening? I ain't playing no games.
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ที่มันเบลอนี่คือมันรอโหลด ผมรู้แล้ว มันรอโหลด มันรอ record ผมใช้ iPhone 6s นะครับ มันก็จะช้านิดนึงนะครับ มือถือรุ่นใหม่ๆก็จะเร็วขึ้นนะครับ เจ้าตัว Reels ตัวนี้มันอัปเดตทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ คนไทยน่าจะใช้กันได้หมดแล้วนะครับ ก็ลองไปดู ก็ลองไปอัปเดตนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะ ของต่างประเทศอ่ะเขาใช้กันมาประมาณ 7-8 เดือนแล้ว นะครับ บางทีคอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเทนต์ของชาวต่างชาติเนาะ บางทีคอนเทนต์อาจจะซ้ำกับใน TikTok ด้วยก็เป็นได้นะครับ ผมเห็นหลายอันละซ้ำกับ TikTok นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู คลิป final กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะกดตัวถัดไปนะครับ ลูกศรตัวนี้กดไปเลยนะฮะ มันก็จะทำการประมวลผล นะครับ
A few moments later.
Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine
โอเคก็มาเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
in a robe. I look too good to be alone. My house clean, my pool warm. Just shake smooth like a new.
โอ เคเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะกลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะไม่ได้ออกนะครับผม จากนั้น เรา อันเนี้ยคลิปเนี้ยคือคลิปที่สมบูรณ์แล้ว เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ เราสามารถ save มันได้นะครับ โดยการที่กดลูกศรลงตัวนี้นะครับ save draft ไว้หรือว่า save to camera roll ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่สติกเกอร์เพิ่มเติมได้นะครับ ใส่สติกเกอร์เพิ่มเติมได้ สามารถวาดได้อีกต่างหากนะฮะ โอ้อัดเต็มแบบฟีเจอร์ทับกันไปทับกันมาเลยนะฮะ นี่ลูกศรก็ได้นะครับ ทำได้เยอะเลยนะครับผม ใส่ตัวอักษรก็ได้นะครับผม Subscribe กันหน่อยนะครับ ฝากด้วยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Share to นะครับ ความเจ๋งของ Reel ก็คือว่า สามารถใส่ Hashtag ได้มากกว่า 10 Hashtag นะครับ ใส่ซ้ำได้เยอะๆเยอะเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราสามารถเลือก cover ได้นะครับ ว่าอยากให้ cover หน้าตาเป็นยังไงนะครับ add จาก Camera Roll หรือให้มัน generate ขึ้นมาเองก็ได้นะครับ เครื่องอาจจะช้านิดนึงนะครับ แล้วเราเลือกได้นะครับว่าเราจะแชร์ไปที่ฟีดเราไหมนะครับ หรือไม่แชร์นะครับ แท็กคนอื่นไหมนะครับ โอเค อันนี้ผมเลือกไม่แชร์แล้วกันเนาะ แล้วก็ advanced setting advanced setting ก็จะเป็นแท็กbusiness partner นะครับ คนที่แบบมี business partner หรือแบบขายของอะไรเงี้ย สามารถแท็กไปได้นะครับ brand content นะครับ จากนั้น โอเค จากนั้นเราก็กด share to reel ได้เลย reels ปั๊บมันก็จะทำการแชร์นะครับ ความเก๋อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอแชร์ใน Reel แล้วอ่ะ สามารถ แชร์ไปที่ story ของเราก็ได้นะครับ รอสักครู่นะครับ รอให้มันอัปโหลดแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
อ้าว โอเคนะครับ คลิปเราก็เสร็จแล้วนะครับ ลงไปใน Reel แล้วนะครับผม กดไลค์ได้นะครับ ครับ เข้ามากดไลค์ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าดีไป Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับผม มีทั้ง YouTube นะครับ Boat Ruengdet นะครับผม Facebook Boat Ruengdet นะครับ โอเค แล้วนี่มันก็สามารถแชร์ ไปใน story เราได้นะครับ กดที่ตัวลูกศรตัวนี้นะครับ แชร์ไปที่ story เราก็ได้นะครับ เนี่ย มันก็จะสามารถแชร์ไปที่ story เราได้ว่าเราลง reel อันใหม่นะ ไปดูกันด้วยนะ อะไรอย่างนี้ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ tutorial ฟีเจอร์ใหม่ของ IG นะครับ ก็มันจะคล้ายๆกับ TikTok เลยเนาะ ก็ใช้งานง่ายเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ สามารถทำเงินได้หรือเปล่านะ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับผม ถ้ายังไงใครรู้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผม หรือใครอยากให้เรา ทำคลิปอะไรนะครับ ลง IG หรือว่าแนะนำอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม ถ้ามีอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตนะครับผม เดี๋ยวจะรีบทำคลิปมาให้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ